ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
เก่งมากค่ะ ลูกชิ้นนึ่งสมุนไพร ไส้กรอกชีส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มาพ้อกันกับ Isaan In America ค่ะ วันนี้นะคะ ได้ตำซั่วผักรวมนะคะ สู่พี่สู่น้องกิน เห็นพี่น้องฝั่งลาวเพิ่นมีซุปผักรวมเนาะ อันนี้เฮาก็เลยกินเป็น <laughs> ตำซั่วผักรวมแทนนะวันนี้ เพราะว่าเรายังอยู่ในโหมดอยากกินตำบักหุ่งอยู่นะ มาค่ะพี่น้อง สบายดีไหมคะทุกคนนะคะเนาะ มากินข้าวนำกัน อ๋อ แล้วก็มีลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นนึ่งใส่ใบมะกรูดกับใส่ใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้นะคะ มาค่ะพี่น้องมากินนำกัน มื้อนี้ LA แดดออก ฝนตกเบิดมื้อ พอแต่หยุดหว่างประมาณ 2 ชั่วโมงที่แล้วค่ะพี่น้อง ใส่ถั่วไอ้คั่วไปด้วยนะวันนี้ มาค่ะพี่น้อง ลวกกระเจี๊ยบ ลวกผักใส่ไปนำ เอามีถั่วนำ แซ่บ กินบ่เบื่อเลยตำซั่วนี่ 2 วันแล้วนะเนี่ย คนเบิ่งสิเบื่อบ่บุ <laughs> แต่ว่าคนเฮ็ดอยากกินอันนี้ ลูกชิ้นนึ่งสมุนไพร ลูกชิ้นเอ็น เฮ็ดน้ำจิ้มเอาไว้มื้อเช้าเนี่ย จะได้กินกับไส้กรอกด้วย แล้วก็กินกับลูกชิ้นนึ่งด้วย แซ่บแฮง กระเจี๊ยบ เดี๋ยวสิเฮ็ดอันซุปผักลาวอยู่ เห็นเพิ่นเฮ็ดกินนะ แต่แซ่บอยู่เด้อ ได้ยินเสียงเด็กน้อย พี่อ้วนเลิกเรียนครึ่งวันวันเนี้ย อาทิตย์หน้าเด็กน้อยหยุดยาวค่ะ วันขอบคุณพระเจ้าอาทิตย์หน้า วันพฤหัสสุดท้ายของเดือนพฤศจิกาของทุกปี คือวันขอบคุณพระเจ้า ถั่ว อันนี้เป็นไส้กรอกชีส แซ่บ ต้มแป๊บนึง ให้ความเค็มเขาออกจักหน่อย จั่งเอามานึ่ง ไส้กรอกฝรั่งเขาสิมีความเค็มกว่าไส้กรอกบ้านเฮา เพราะว่าเขาเฮ็ดไว้ถ้ากินกับขนมปัง บ้านเฮาก็เอามากินเล่นเนาะ มาทอดกินหยังเห็นไหม คนละแบบ มันก็เลยสิมีความเค็มมากกว่า อันนี้เป็นลูกชิ้นเอ็นงัว เอ็นงัวพะนะ เอ็นวัว แซ่บนะ
Hey, you put me right here. I can put it here.
บ่ายโมง ได้เวลานอนพี่อ้วนแล้ว แล้วกินแล้วก็สิพาลูกไปนอน นางนอนเองล่ะ แต่ว่าต้องพากันไปส่งทางห้องอะนะ ชิ้นเอ็นก็แซ่บ บอกก็พอเพิ่น โอ้ ล้ม มานี่มา พี่แม็กซ์มา มาหามามี่มา พี่อ้วน ล้ม หามามี่มา มาหามามี่
Mommy.
มาลูก
Mommy.
มานี่เร็ว มานี่ มาสวัสดีครับก่อนมา
สวัสดี
เนี่ย มาสวัสดีครับคาเมล่าก่อนเร็ว
ฮะ
มานี่มา
Catch it,
เนี่ย
Catch it, yeah. What the?
นะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ จมูกอยู่ไหน จมูก จมูกอยู่ไหนครับ จมูกพี่อ้วนอยู่ไหน อ่ะ พี่อ้วนนับ 1 ถึง 10 ได้ไหมครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
เก่งมากครับ มามี่ใส่เสื้อสีอะไร
สีเขียว
สีเขียว เก่งมากครับ พี่แม็กซ์ใส่เสื้อสีอะไร พี่อ้วนใส่เสื้อสีอะไร
I don't know.
สีเทา
สีเทา
สีเทาหรือสีดำ อันนี้สีน้ำตาลไงลูก โอเค เอาพี่น้อง เดี๋ยวพาลูกขึ้นไปนอนกันนะ จั่งพ้อกันคลิปหน้า โอเค สวัสดีครับก่อน Say bye bye สวัสดีครับ
Bye.
สวัสดีครับ and bye bye กัน Bye bye กัน bye bye
Bye bye.
โป๊ะโป๊ะยังไง โป๊ะโป๊ะ โอ้ kiss kiss air kiss air kiss ยังไง 사랑해요 ยังไง 사랑해요 เอา 사랑해요 อย่าจับมันเผ็ด 사랑해요 ก่อน Bye.
Bye bye.